ยังเบ็ดถอนเนี่ย
นี่เพียเพียเพีย
เบ็ดถอนเลยนะ
เออเพียตัวปลา เห็นป่ะเห็นป่ะ
ไอ้ครับผู้โตพี่น้องครับ โอ้
ครับ
บักใหญ่เลยบักใหญ่เลย
จะลากขึ้นไปช่องนี้นะ
ครับครับ ครับเดี๋ยวลากขึ้นฝั่งก่อนเนาะ สวัสดีครับพี่น้องบองปลายสุภูสุคนนะครับผม วันนี้อยู่กับบ่าวแบงไทยบ้านบอตอนะครับแล้วก็พญาแป้นะครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้จิพามาใส่เบ็ดปลาช่อนนะครับผมเป็นเหยื่อเขียดนะครับเขียดอีโม่ ครับ
รอบแก้มือ
แก้มือจากรอบที่แล้ว
เนี่ยเกาหลี
<laughs> เหยื่อแมงกีซอน
อันนี้เนี่ยเขียด
รอบนี้เป็นเหยื่อเขียดนะครับ ครับเดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผม
เอาไปใส่มันดินต้อง วิธีการใส่เบ็ด
เหยื่อเขียดครับ ยัง ก็ค้างเขียดเลย
โอ้ไม่อยาก นี่ ที่ใส่
อ๋อ ใส่เอาก่อน
มันเลย ได้เขาได้ตัวใหญ่ๆเพราะได้ลงหน้าปกคลิปเนี่ย โอ้ย
ตัวนี้ตัวใหญ่ได้เขียด <laughs> ขามันคือหอยกันนะ
มันดีจังสิละมันสิปลดเบ็ดมันหน่อย
โอ้ดีดดีเถอะเด้
ใส่อ่อนที่ดีกว่า
ไปครับใส่หลังต่อไป
ใส่อ่อนไปดีกว่า
มันหมานครับ
นี่เขียด
ยังอันนั้นเขียดยังเขียดชิก
ลำบากที่ตายไป
เขียดชิกตัวที่เขียวอันที
เนี่ย
ไปครับ ใส่หลังต่อไป ครับมื้อนี้หากินบ่อนไม้ครับ หากินทั้งใต้ฝายก่อน น้ำสะเทียด ทั้งใต้เนาะ แม่นบ่พ่อ
แม่น
เหยื่อเขียดครับมื้อนี้มัน กวดยาวกัน ครับแถวนี้ก็ ปลาบัวหลายๆเนาะ ก็เป็นตารุ่นอยู่ครับ เอาแล้ว บักตรงเลงเจอเหี้ยแล้วเนี่ย เหี้ยกัดบ่
มันพ่อมันฟองกัน เป็ดกอมึงเด้อ ก็ถือดีแล้ว
ถือซะ เป็นจะถืออยู่
มาหมุน
ครับหลังสุดท้ายแล้วเนาะเนี่ย หลังสุดท้ายละ ไอ้ท้องแรงเห็นบ่เหี่ย โอเคครับ เดี๋ยวมื้อแลงครับตอนกลางคืนครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ครับผม ครับตอนกลางคืนครับผมมายามเบ็ดนะครับ เป็นไงหลังแรก
โอเค
ปลาตีอยู่ติ ยังไง
ขึ้นล่างตั้งไป
ยังไงหลังนี่
ไม่คือเลย อันนี้ก็บ่คือ
เหียร้อยอยู่
มันเป็นวันกินบ่มัน นี่ชุดนั่งกุนๆ ปลาตีบ่
บ่เหียหอยอยู่
นี่
หลังนี้ก็ ยังบ่กิน
ไปเอาขึ้นขึ้น
ครับรุ่นหลังต่อไปครับ อันนี้ ก็ ยังบ่กิน
ยาก
ถือบ่ ไหนสูงอาการ
ตามจริง
นั่นครับเบ็ดหมอบ
นี่บ่
เดี๋ยว อยู่ อยู่บ่ หรือหลุดเลย เดี๋ยวรุ่นครับรุ่นครับ
หัวเปียกน้ำเลย อยู่บ่อยู่บ่ เดี๋ยว
ป้าบัว
อยู่บ่ โอ้โหปลา
เห็นบ่
บ่อยู่
โอ้หลุด
หลุดครับหลุดหลุดหลุด โอ้แต่เสียดาย
หลุดหลุดเปลี่ยนไงเปลี่ยนไง โอ้แมงกับไรเนาะ
เสียดายเลย
เป็นไงล่อ ล่อล่อ
อยู่
ไปรุ่นหลังต่อไปครับ
บ่
ยังบ่ทำงาน รุ่นต่อไป นี่ก็ยังบ่ทันได้กินครับ
ไม่ใช่ความออกมา
อันนี้ก็ทันได้กิน ปวดยาวก่อน
ตาย
คือตาย
เบ็ดลา
ปลาตีนะ
เบ็ดลาเลย
หลุดตัวน่ะ ตีเงี้ยจนตายเลย
เวลา
บ่ใส่เลย
มาใส่ว่าได้ ใส่เบ็ดปลากดบอก ป้อมเต็มเลย
ครับเดี๋ยวรุ่นต่อไปครับ
เบ็ดล้าเลย
รุ่นครับรุ่นครับหลังนี้
เบ็ดหักเลยต้นแม่ง คุณอ่ะมึงมันดึงโกงกันเบ็ดหัก ล้าเนาะ ไปเลย
อยู่บ่ไหนเมื่อกี้มันก็ยังบูบับบูบับอยู่
รุ่นรุ่นรุ่นครับรุ่น โอ้หลังนั่นเนาะล้าเลยว่ะเบ็ดเนี่ย อยู่
อยู่บ่ เล่า
โอ้
โอ้ตัวปลาครับ
เดี๋ยว
ครับเต็มแรกเต็มแรก
เสียดายตะลังเหนียวมึงแบ่ง เบ็ดหักเลยวะ
ยังฉีดตัวใหญ่เลยเมื่อกี้บ่สั่นเบ็ดบ่ล้าดอก
ล้าเลยบุตรอะ ฮะ
ตัวใหญ่แล้ว มันตีเงี้ยจนตายที เบ็ดล้าพร้อม
มันถือกอะถือกแล้วมันกะ เนี่ยกะสูตรเด้
เต็มแรกครับ
มัน
ครับผมเปลี่ยนเงี้ยเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไป
เนี่ยก็ห่าวดีเลย ทำงานไม่ตรงไหน
หลังนี้ก็ยังบ่ทำงาน
ยังไงก็บ่ทำงาน
เบ็ดถอนเนี่ย
นี่เพีย
เบ็ดถอนเลยนะ
เพียตัวปลา เห็นไหม
ไอ้ครับผู้โต พี่น้องครับ โอ้ ใหญ่เลยบักใหญ่เลย
จะลากขึ้นไปกล้องนี่
ครับครับ
เอา
ครับเดี๋ยวลากขึ้นฟังก่อนเนาะ
ไป
นี่ครับโอ้ ดินเนี่ยลม ปาด โอ้ยรอบนี้มันครับตุกใหญ่เลย
นี่ครับไฟโน่แทบว่าลังนั่นก็ว่าอยู่แหละ
ปาดว่ะ
โอ้
ใหญ่กว่าแขนอีกครับ โอ้ โชว์ เดี๋ยว ไม่เดี๋ยว โอ้ ดูละ ตัวบุกใหญ่เลยครับผม มัน เนี่ยเขียดครับเนี่ย
ทำงาน
เขียดทำงานแล้ว
สองแต้มนะครับสองแต้ม
ครับสองแต้มครับคืนนี้ ผมปอดคุณนะ ใหญ่ก็แขนครับ ตัวใหญ่แห้ง เบิ่งแต่หัวใหญ่ก็แขนหมดแล้ว สองแต้มสองแต้ม
โอเค โอ้ มันครับมัน
เหยื่อเขียดนะครับเขียดอีโม่
เจ็ดหมดทั้งนั้น หลังในที่นั่นกูมันที่มันล้าหนึ่งเบ็ดหักกันโอ้แมนเลย
ไอ้ไส้เดียวกันนะผมว่า
ใช่นี่ละ
ปลาไส้เดียวกันเลย
อันนี้มันตื่น น้ำมันตื่นซื้อน้านี่นะ โอ้
กินลึกเตะ ขอดินเนี่ยเถอะ พอได้ปะ
ก็ต้อง
สอดเหงือก
นี่
ครับที่ปลดปลาครับผม
ปวดป่า
กินลึกก็ต้องสอดเหงือกครับ
โอ้โหสิตายแล้วบ่ โอ้ยังไงก็บ่หลุดเป็นแต่สิเบ็ดล้าวะ
คอยปลดให้บ่
ที่ปวดอยู่แล้ว บิดเอาบิดขั้นเบ็ดอ่ะ นี่เห็นปะ
โอเคครับโอ้ สองแต้ม ครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับผม หลังนี้เป็นไง
โอเค มาลงมา
ยังบ่ทำงานครับ
ลงมามาใกล้ๆกู
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยบ่ใหญ่บ่ใหญ่
ตามที่จะแตก
ปลาน้อยครับ ใช่ สามแต้มครับผมสามแต้ม
ใช่พ่อปน ปน
เปลี่ยนเงี้ยเรียบร้อยเดี๋ยว รุ่นหลังต่อไปครับแล้วอีก
สองหลังสามหลัง
ประมาณ 2-3 หลังครับ ไป รุ่นต่อ
นี่นะกูว่าได้ใส่กูเลย นี่หัน
หลังนี้ก็ยังบ่ถึงยังบ่กิน บ่ได้ใส่
ฮะ
เป็นไงหลังนี่
มา เดี๋ยวไปใช่
ครับ ยังมาทำงาน ได้หลังสุดท้าย
ใช่ครับ เป็นอยู่กับร้านตัวนี้ จับแม่มันใส่ซะบ่
สุดท้ายหล่อน เรียนเนี้ย
หลังนั่นเบ็ดล้าไหมเนาะ
ครับ ผลงานครับผมตอนกลางคืนครับมายามช่วง2 ทุ่มนะครับผม โอ้3 แต้มนะครับผมปลาคอใหญ่ครับ ใหญ่กว่าแขนอยู่ครับผม ครับเดี๋ยวยังไงมาลุ้นกันอีกทีครับผมพรุ่งนี้ตอนเช้านะครับประมาณ
ที่หา
ตี 5
เพราะว่ายามสวยบ่ได้ต้องไปเฮ็ดงาน
ครับโอเคครับ โอเคครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ ครับเวลาตี 5นะครับ มายามเบ็ดรอบเช้าครับผม กูเบ็ดพร้อม
ยามสวยบ่ได้
ฮะ
บอกว่ายามสวยบ่ได้อู้หลับไป เบ็ดลาพอดี เยอะ
เฮียคือเก่าอยู่แต่
เนี่ย ขึ้นมากินแถวนี้บ่ ขาหย่อนที่แหละ
ครับรุ่นหลังต่อไปครับ
หมดแฮะ
หลังนี้ก็ เหมือนเดิม ยังไม่กินเลยแต่ ครับ เดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับ
อยู่ไหมตีกัน
เห็นไหนหลังนี้
นั่นเด้ มาเบ็ดพันหรือเปล่าเนี่ย
ปลาตีครับ
บ่อยู่บ่อยู่
ปลาตีแต่หันบ่อยู่
เสียดาย บ่อยู่เพิ่นอะ บ่อยู่ พันลังเบ็ดเลย
เออ หลุดเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่โอ้ย เบ็ดลาปะ คงเดิม
โอเคครับรุ่นหลังต่อไปครับ ทางนี้ปลาตีเลย
หลังนั่นเดี๋ยวสูบได้แบ่งเดี๋ยว ลงไว้มึงหลังที่กันนะ
เบ็ดหมูครับ หลังนี้ รุ่น
ทำงานรุ่น
โอ้ เบ็ดหมอบเลย
มีอาการ อยู่
อยู่ปะ รุ่นครับ
ก็ขาวอยู่ดิ ก็ขาวอยู่ อยู่
อยู่ปะ
บ่อยู่
โอ้หลุด
โอ้ไม่ได้
ดึงสมอบจนหลุดเลย ครับเดี๋ยวรุ่นหลังต่อไปครับ
บ่อยู่เนี่ย ก็อยู่ที่หลัง
หลังนี้ก็หลุดเลย
โอ้
หลุดหลายแท้
หลังนี้ก็บ่อยู่ บ่อยู่ เสียดายจ้ะ
ครับรุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้เบ็ด ยังบ่ทำงานเลย ครับหลังนี้มีอาการ
อยู่อีกวะ
เดี๋ยว แม่นจีหลุดอีกบ่
อยู่อีก อยู่วะหันอยู่มันติงตรงนี้ตรงนี้แล้ว
หลุดเลย
รถขับบ่อยู่ โอ้ สองเกียร์
ครับเบื้องหลังนี่ครับผม
เมืองสภาพ
ปลาตี
โอ้ย
แสดงว่ามันหมอบเลย
ถึกแล้วแหละถึกแล้วนี่มันดึงมุดตรงสิไหม นี่ยังข้างจอกเลย โอ้บ่อยู่
คือหลุดว่ะตรงเบ็ดบ่ดีแต่
โอ้แต่เสียดายเลยลาครับ
เลย
บ่อยู่ครับ
เบ็ดล่านี่
ลาเลย เห็นลา
โอ้
โอ้ย ขนาดเบ็ดซ้ำนี่ลาเอาอย่าง
โอเค
นอนดึงคักดึงแน่หน่อย
รุ่นหลังต่อไปครับผม
ลาเลย
โอ้ถึงแล้ว
อยู่ตัวนี้หน่อยนะ
โอ้ นี่แหละ ดวงเบ็ดอยู่แต่หมูน้อยๆอย่างสี่ดิ หมูใหญ่เบ็ดล้าเบิด
ใส่สวยใส่สวย
โอ้
สวยสวยสวย
ตอนเช้า ตอนเช้าหนึ่งตัวแล้ว
อยู่ตัวหน่อยวะ มันหากินทั้งหลัง เห็ดล้าเลยโอ้เสียดาย
รุ่นหลังต่อไปครับ หลังนี้บ่ทำงานเลย เหยื่อยังดิ้นน้องแงงน้องแงง
หลังเบ็ดล้ามันธรรมดา
รุ่นต่อไปครับ ถูกว่าหลังเนี่ยว่ามันถูกแล้วนะ
โอ้ ถูกอยู่
อยู่ครับ ปลาค่อปลาช่อน ใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้อยู่
โอ้ สวยสวยสวย
ใส่สวยอยู่นะ โอ้ยหลุดหลุด โอ้ยกขึ้นยังไงหลุดด้วย ได้ปะ โอ้ยทันบ่
หาตั้งหัวมันอยู่ ไปจ่อย
อู้ได้ตัวนี้
โอ้ยเก็บบ่ได้ มันเงาเบ็ดซื่อๆนะเนี่ย
เหงาเบ็ดมันดิ้นไหลาย
หลุด
ครับ
เก็บบ่ได้ครับ
งามๆครับ
แม่งเลย เก็บบ่ได้เฮ้ย มันเหงาซื่อนะ นี่หลังกล้องมันจะหลุดไม่สิเหรอ
ครับลุ้นต่อไปครับ หลังนี้คือเก่า
ตีเนี่ย
ตีเลย
ตีแล้วแม่งเสียบ่คืน
เงี้ยตาย
ตีแม่เลยไม่คือ คืนฮะ
เดี๋ยวลุ้นต่อไปครับ ทรงมีอาการ บ่อยู่เลย
โอ้บ่อยู่แบบ
บ่อยู่ เลยจักหลัง สองหลังบ่
หลังเดียว
หลังเดียว
เบ็ดตรงนั้นนะ ลายเนี่ย ที่จีจอบติดคันเบ็ดนี่
หลังสุดท้ายครับ เหมือนเดิม เบ็ดไม่ทำงาน เหยื่อยังเหลือ รอบเช้านี่หลุดหลายหลังเนาะซั่นน่ะ
ลาก็มี
เบ็ดลา ครับ ผลประกอบการตอนเช้า ใส่งามตัวหนึ่งเนาะ
ตัวนี้เก็บบ่ได้
ตัวนี้หลุดมือเก็บบ่ได้ <laughs> ปลาเหย้าเบ็ดที่ครับ สองตัวครับ ใส่งามตัวหนึ่งครับ โอเคครับผม ใส่เบ็ดปลาช่อนวันนี้นะครับผม ก็สรุปยอดนะครับผม ถูกตอน 2 ทุ่มเนาะ สามตัวครับ ปลาช่อนน้อยสองตัว แล้วก็ปลาช่อนใหญ่ตัวหนึ่ง แล้วก็ตอนเช้าครับ สองตัวครับผม รวมทั้งหมดเป็น 5 แต้มครับผม โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้เช้านี้นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับผม ผู้ใดที่เข้ามาดูนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องไทบ้าน อบต. นะครับผม ก็เช้านี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ